Karman Line จัดงานกาล่าเปิดตัวภาพยนตร์ ศึกค้างคาวกินกล้วย หนังคอเมดี้สนุกครบรสเริ่มฉายพร้อมกันวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ Karman Line จัดงานกาล่าพรีเมียร์เปิดตัวภาพยนตร์ ศึกค้างคาวกินกล้วย ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าคอเมดี้สนุกครบรสที่จะพาทุกคนย้อนไปในยุคมืดที่ดนตรีไทยถูกสั่งห้ามเล่น จึงก่อให้เกิดการรวมตัวของแก๊งที่มีชื่อว่า ศึกค้างคาวกินกล้วย เพื่อทวงคืนดนตรีไทยให้กลับมาเป็นของทุกคนอีกครั้ง บรรยากาศภายในงานเต็มไปความคึกคัก และความอบอุ่นจากแฟนๆที่มาร่วมให้กำลังใจนักแสดงกันอย่างล้นหลามณ ควอเทียร์ซีเนอาร์ตชั้น สี่ ศูนย์การค้าเอ็มควอเทียร์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
โอเคห้าสี่สามสองอ้าวเจแปนครับพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันจะสนุกครบรสแค่ไหนเออ
ครับก็ภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับที่อยู่ในยุคที่ตกต่ำที่สุดนะครับฉะนั้นแก๊งค้างคาวกินกล้วยเนี่ยก็เลยกลับมาทวงคืนความเป็นดนตรีไทยให้กลับมาเป็นของคนไทยครับฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะบอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยที่กำลังจะสูญหายไปนะครับแล้วก็ผนวกกับมันมีความเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้าครับ
ค่ะ อ่า
ของพีชพัชระของก้าวจิรายุนะครับแล้วก็ของน้องโจลินโฟอีฟนะครับที่ต้องมาห้ำหั่นแย่งชิงเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องความรักพร้อมกับดนตรีไทยด้วยนะครับผมฉะนั้นหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ครบรสครับผม
อ่าพูดถึงพี่ชอบ้าง
ครับ
อ่าพูดถึงการกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะพี่
ก็ค่อนข้างระห่ำนะ
พี่เดินขึ้นมาข้างหน้าก็ได้
ยืนยืนปกติได้เลยพี่
อ๋อเหรอ
โอเค
โอเคไม่เคยไง
ครับผมครับ
ระห่ำแค่ไหนคะ
ก็ระเบิดภูเขาเผากระท่อม <laughs> อารมณ์ประมาณนี้
เออ
ก็คืออย่างแค่ตัวอย่างเนี่ยก็ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามนะฮะก็สนุกดีครับก็สะใจดีฮะ
อ่า ค่ะ สะใจดีแล้วพอน้องโจรินมาแกล้งมาทำอะไรหรือเปล่าเขาหนุ่มๆก็แกล้งอะไรหนูหรือเปล่าลูก
สะใจฮะ อ๋อ
คือหนูไม่อยากพูดเดี๋ยวจะเป็นข่าว
อุ้ยเอา
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเด็ดเด็ด
เอาละ
ไม่ได้แกล้งน้อง
ไวรัลแล้วไวรัล
คือแบบว่าอยากแบบว่าอยากปั้นน้อง
ไวรัล ไวรัลแล้ว
อ๋อ
เออ
หนูโดนอะไรบ้างคะหนูแถลงได้เลย
หนูพูดได้จริงเหรอพี่พี่
พูดไปหนูพูดไป
อ๋อ
ไม่ล้อเล่นอยู่กับพี่สนุกมากค่ะ พี่พี่แบบเลี้ยงดีมาก
อ่า
ดูแลดีคอยสอนเรื่องต่างๆมากมายแบบ take care ดี
ไม่เลยน้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
อ๋อโตด้วยตัวเอง
ดีค่ะดีค่ะสนุกสนุกบรรยากาศในกองสนุกมาก
อ่าเรื่องนี้เราต้องแบบว่าหนีอะไรขนาดไหนไหมวิ่งหนี ระเบิดอะไรเงี้ย
ก็เนี่ยค่ะระเบิดตึกเผากระท่อมทุกอย่างหนู อยู่ในนั้นหมดนะคะ
คืออะไรที่แบบว่าลูกผู้หญิงไม่เคยทำ โจลินทำครับ
โฟอีฟนะเขา
โจลินโฟอีฟทำครับ
นะ
ผมขอโทษครับที่ผมเอาโจลินโฟอีฟมาระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับ
เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันในเรื่องค่ะว่าพี่แบนทำอะไรกับหนูบ้าง
ครับ
เออ
ไม่ใช่ครับ
อ่าพูดถึงก้าวก้าวพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ ว่ามันแตกต่างจากภาพยนตร์ที่เราเคยรับเล่นมาอย่างไรบ้าง
ก็จริงๆแล้วอ่ะคือผมแบบผมก็คิดว่าผมก็ได้ได้เล่นมาหลายบทนะแต่ว่า เรื่องเนี้ยเออพอเขาพอพอพี่แปงเขาบอกว่าเฮ้ยมาเล่นอันนี้นะผมผมก็คิดว่าเฮ้ยเออเรายังไม่เคยเล่นอย่างนี้จริงๆด้วยว่ะ ไม่เคยเล่นเป็นทหารเลยพี่เชื่อผมไหม คือไม่เคยเล่นเป็นคนแบบว่าเคร่งขรึมอ่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่น คนไม่ค่อยเชื่อตอนแรกผมก็ถามว่าเอาจริงเหรออะไรเงี้ยแต่เขาเขาเขาบอกว่าได้นายทำได้อะไรเงี้ยมันก็ มันก็ค่อนข้างแบบเพราะตอนแรกเขาบอกว่า หนังตลกก้าวหนังตลกเลยแต่ให้ผมมาเครียดทั้งเรื่องเลยนะ แบบเหมือนโดนหลอกมานิดนึงอะไรเงี้ยแต่แต่โอ้โหแต่เรื่องนี้มันคือมันครบรสนะครับแล้วนักแสดงทุกคนก็คือเป็นเหมือน เคมีมันเคมีมันไปด้วยกันนะครับ
คือทุกคนก็ทำงานร่วมกันมา
ใช่ครับ
ครับ
อาบุเติ้ลบ้างค่ะ
ครับหมูเติ้ลหมูเติ้ลไปซื้อน้ำให้หน่อยดิ หยอกหยอกหยอกอันนี้หมูเติ้ลมา
ตรงกลางเนี่ย
อ่าแก๊งหกฉากอยู่ในเรื่องนี้หลายคนเลย
สนุกมากเลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิต
เพลงอะไร
เป็น pattern ไปหมด
เอาดีๆเอาดี
เหมือน
จริงก็เออจริงๆก็บรรยากาศสนุกสนานครับเพราะมีแต่คนที่สนิทสนิทกัน นะครับมันก็เหมือนไม่ได้เป็นการทำงานเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนก็ทุกคนเต็มที่ตั้งใจนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดหนังตลกเนี่ยมันก็ต้องตลกจากเบื้องหลังก่อน เพื่อจะส่งความสุขออกมาให้ทุกคนได้รับรู้รอยยิ้มต่างๆเหล่านั้น
นี่มึงอยากเป็นทีมแห่งชาติไหม ไม่พูดดียังวะ
ผมพูดจากใจนะ
ครับผม
ผมพูดจากใจนะครับ
ขอโทษ
ผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่ ให้โอกาส
ได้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 มีโอกาสแต่งเพลงให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมคะ
เขาสามารถแต่งสดๆตรงนี้ได้เลย
เฮ้ย
ลองดูลองดูข้างเอากินกล้วย
เอาบีทเท่าไหร่
ครูสลาจะด่าผมอยู่แล้ว ถ้าวงการคนแต่งเพลงเสื่อมเสีย เหมือนแบบผมหวัดดีแล้วเขาแบบยิ้มแบบแปลกๆแล้วครูสลา
คือชอบแต่งแบบก้อนสด
แต่งแบบปุ๊บแบบเขาเรียกแต่งปันๆเขาเรียกแต่งแกล้งครับเอาเอาเป็นว่า ไปติดตามดูในหนัง
เออ
ซีนแต่งเพลงสดๆเนี่ย
เฮ้ยมี
ไม่มี
พูดทำไมอ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้โอกาส
โอ้
ขอเชิญ
พี่นายพี่นาย
ครับผมครับครับตรงนี้นะครับ ครับผม
น้องชายไปชักชวนพี่นายเข้าเล่นเรื่องนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
ก็เขาชักชวนเข้าวงการ
ครับ
ภาพยนตร์ของสุภาวินกล้วย
ผมก็เอาเหยื่อไปล่อเขาก่อน
ใช่
ทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยจะออกมาจะจะออกไม่ออกเพราะเขากลัวแสง
ผมดำน้ำอยู่
คนไม่ใช่ปลาชะโดไอ้เวร
อะไรของเจ้าเนี่ยไอ้เจ้าพนุพันธ์เนี่ยเอาเยอะนะ จริงๆแล้วเจแปนก็มีโอกาสได้ได้คุยกันคร่าวๆครับน้องเหมือนมาถาม
เกี่ยวกับดนตรีไทย
เกี่ยวกับดนตรีไทยว่ามันคืออะไรอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยครับแต่ก็ เหมือนก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนกันว่าจริงๆแล้วดนตรีไทยต้องทำอะไรแบบไหนตอนนั้นพอวันหนึ่งเจแปนบอกว่าเฮ้ยพี่นายสรุป มันเสร็จแล้วนะ หนังเสร็จแล้วเดี๋ยวผมบอกนะพี่ พี่ต้องเล่นให้ผมนะอะไรเงี้ยก็ ตรงกับรับคำครับกับน้องก็ยินดีช่วยเหลืออยู่แล้ว
ในฐานะเขาเป็นผู้กำกับผ่าน
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือยังเขายังไม่รู้นะว่า character เขาคืออะไรนะ
คือรับไว้ก่อน
รับไปก่อนไม่รู้ตอนนั้นร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ
และแล้วรู้ไหมว่าค่าตัวเขาไม่ให้อะ
ก็ไม่รู้ คือวันที่ผมไปถึงกองเนี่ยอันนี้คือขอขออนุญาตระบายนิดนึงนะฮะ
เอาเรื่องจริงเลยนะเรื่องจริงเลยนะ
เอาเรื่องจริง
ผมไปถึงกองเนี่ย
อัดอั้นมาก
ผมรู้แค่ว่าผมเล่นเป็นอาจารย์สอนดนตรีไทยแค่นั้นเลย
ครับ
เออ
พอไปถึงปุ๊บ
เออ
มันจับผมถอดทุกอย่างออกจากร่างกายแล้วเอาหนวดเอาผมอะไร
ผมว่า
คันโอ้ย
ซาดิสมากเลยพี่ชอ
ผมใส่ตั้งแต่ หกโมงเช้าผมไม่ได้ถอดอีกทีตอนตีสอง
เออ
ผมนั่งกินข้าวบอกแฟนพี่ถอดหนวดจะถอดจะถอดเดี๋ยวจะถ่ายต่อที่ถ่ายต่อ
แต่งตัวอะไร
หลอกให้อยู่อย่างนั้นทั้งวัน
ถ้าไม่บอกรู้ไหมว่าว่านั่นคือพี่นายอ่ะ
เอาจริงนะ
ครับ
ผมถ่ายรูปส่งไปในกลุ่มแม่ผมไล่กลับมาบอกว่าแม่ผมเป็นกลุ่มครอบครัวผมนะแม่ผมไล่กลับมา ใครเนี่ย
แม่จำไม่ได้
ไอ้แฟนคนทางบ้านจับกูไม่ได้แล้วนะ
แต่แค่น้ำเสียงพี่แค่กระแอมออกมาคือเขารู้เลยว่านี่คือนาย
เออ
เออ
สาธุขอเป็นเช่นนั้นเถิด
เอออ่ะในฐานะเป็นผู้กำกับกดดันอะไรไหม
ครับ คือสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมทำหน้าที่เนี่ยเป็นผู้กำกับกับพี่ชอเนี่ย
อ่ะ
เต็มที่แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ทำบทมาหนึ่งปีเต็มนะครับแล้วก็เตรียมงานถ่ายทำประมาณอีกหนึ่งเอียกเอ่อครึ่งปีเต็มนะครับผมรู้สึกว่าเราได้คัดสรรวัตถุดิบที่ดีแล้ว
อ่า
และเราก็พยายามที่จะปรุงมันสุดความสามารถและเท่าที่แบบเราเราจะรังสรรค์ให้มัน สนุกได้ฉะนั้นไม่กดดันครับที่เหลือนี่คือเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชม
ค่ะ อ่า
เหมือนเป็นลูกค้าผมทำเสิร์ฟปุ๊บท่านผู้ชมก็ชิมชิมปุ๊บก็ติชมได้นะครับแต่อย่าแรง
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าอร่อยต้องบอกต่อนะ
ถ้าอร่อยเนี่ยก็ต้องบอกต่อ
อ่า
เออ
หรือไม่ก็มาดูซ้ำมากินซ้ำได้
เออแต่ถ้าไม่อร่อยก็ทำนิ่งๆไปเหมือนไม่เคยกิน
เออ คือถ้าถ้าไม่อร่อยหรือมันไม่สนุกเนี่ยเงียบเงียบ
เออ
ไม่ต้องพูด
เอางี้ถ้าท่านอยากพิมพ์ด่าอะไรก็แล้วแต่ไปที่ไอจีหมูเติ้ลเพราะ
ใช่พิมพ์มา
ไอเติ้ลเสี่ยงน้อยสุดเพราะไอเนี่ยไม่ค่อยลงไอจี
พิมพ์พิมพ์มาไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะแค่พิมพ์คำว่ากูว่าแล้วแค่นี้ ว่าแล้วเนี่ย
โค้ดเป็นโค้ด
แต่แต่แต่จริงๆคือมันมีมันมีเอ่อความสนุกที่หลากหลาย
ครับ
มีครบรสอย่างนี้ดีกว่ามันมันมันแน่นอนครับผม
อ่ะ
ครับผม
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะค่ะ
อ่ะ นี่คือเก้าเก้าเก้า
อ่ะพระนางพระนางช่วยหน่อย
โอเคได้เลย
อ่า
เก้าเก้า
จบเมื่อไหร่ยังไงคะ
คือแบบพูดแบบฝากแบบวากได้ไหม
อ๋อ
ไม่มีอะไรที่เก้าทำไม่ได้
เออ
เอาเถอะ ไอ้หนูโชว์ครับลูก
ฝากด้วยนะครับสำหรับศึกค้างคาวกินกล้วย
เนี่ยแล้วหนูต้องอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
มัน มันฟังเป็นมันฟังเป็นกล้วยใช่ไหมฮะเมื่อกี้กล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วย
ยังเป็นกล้วยอยู่
อ่ะฝากหน่อยค่ะโจลีขา
เอาเคลียร์แล้ว
ค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยด้วยนะคะทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ในภาพยนตร์ก็จะสนุกกว่านี้แน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนไปติดตาม
อ่าเมื่อไหร่ยังไงคะวันไหนอ่า
ครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ครับกับศึกค้างคาวกินกล้วยครับผม
ค่ะ
ครับผม